จริงๆ แล้วบุหรี่นอกจากทำให้เกิดโรคมะเร็งปอดแล้ว ยังทำให้เกิดโรคมะเร็งช่องปาก และทำอันตรายต่อสุขภาพฟันได้ หลายคนที่สูบบุหรี่จะสังเกตได้ว่าฟันเริ่มมีสีเหลือง ปากและลมหายใจเริ่มมีกลิ่นเหม็น นี่เป็นผลกระทบจากการสูบบุหรี่ ผลกระทบจากการสูบบุหรี่ยังทำให้การรักษาทางทันตกรรมยุ่งยากมากขึ้น และประสบความสำเร็จน้อยลงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการรักษาโรคเหงือก ผลกระทบที่ร้ายแรงที่สุดน่าจะเป็นสารพิษและความร้อนจากควันบุหรี่ที่เข้าสู่ช่องปากโดยตรงนะคะ จะทำให้เนื้อเยื่ออ่อนในปากเนี่ยเกิดระคายเคืองและเปลี่ยนไปเป็นมะเร็งช่องปากได้ โดยเฉพาะผู้ที่สูบบุหรี่ร่วมกับการดื่มเหล้า มะเร็งในช่องปากไม่ได้เพิ่มขึ้นเพียงเท่าตัวนะคะ แต่เพิ่มความเสี่ยงขึ้นถึง 7 เท่าทีเดียว เลิกสูบบุหรี่วันนี้เพื่อป้องกันโรคร้ายที่จะตามมาอีกมากมายค่ะ
ร่วมดับบุหรี่โดย สสส.